สวัสดีสวัสดีมาพบกับ channel golf zaza นี่เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เออมาโปรโมท channel เพื่อนนะฮะ ที่เออเมื่อคลิปเก่าเขาก็โปรโมท channel นี่ฮะ โปรโมทช่อง golf zaza ผมก็จะมาโปรโมทให้แล้วนะ ก็ช่องนี้ก็ ด้วย ยู เอส ซี ด้วยอืมช่องนี้ก็มันนะฮะแล้วก็ลงพวกกงเกมนะ มีความหานะฮะเนี่ยมีโปรโปรอะไรโปรโมทเซิร์ฟจากกินแม่ครับอีเมลมันมากๆ บอกเลยโปรแม่งกาก คืออะไรกับแก๊งตัดไม้ก่อน อะไร เยอะ <coughs> แยะนะฮะ ก็อะไรทำให้เพื่อนนะครับแย่ด่าผมนะครับ <laughs> ก็เขาก็ตอนนี้ก็มี sub ใส่ฮะนี่ เอ้า จะมานี้ทำไมวะ เออ ใช่วิธีเข้านะฮะ ง่ายๆเลยฮะ วิธีเข้านะฮะ จะไปหาเขาน่ะ ให้พิมพ์ B นะฮะ A S แค่นี้ <laughs> หรือเปล่าวะ เขียนแค่นี้นะฮะ มันก็ไม่มีหรอกฮะ เดี๋ยวฮะจำชื่อ channel เขาไม่ได้ฮะจำเป็นต้องกดนี้นะฮะประวัติการเข้าชม แล้วก็ เอ่อ โปรโมท BaS gameRYT นะฮะ เคนะวิธีเข้านะฮะ B A S แล้วก็ G M E R ตัว R เอ้ยไม่ใช่ ตัว R ตัว R ใหญ่นะฮะ แล้วก็ Y T ก็ค้นหาเลยฮะ มันก็จะมีอันแรกเลยฮะนี่ ก็จะมีแปดวิดีโอนะฮะ มีผู้ติดตามสิบสามคน ผมก็ติดตามเขาไปแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็ ก็ดีนะฮะ ก็ตลกดี อ่า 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 ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาก่อย เออ